สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราก็เรียนกันในหน่วย หนูน้อยตาวิเศษ ในเรื่องประเภทของขยะ เรามาเรียนภาษาอังกฤษวันละคำกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูขอเสนอคำว่า bin แปลว่าถังขยะนะคะ B I N bin แปลว่าถังขยะ อีกรอบนะคะ B I N bin แปลว่าถังขยะนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาในเรื่องประเภทของขยะ เราไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันก่อนเลยค่ะ Let's go
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเราร่องลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลแผ่นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็เลยเลย อย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย กดว้าวเลย ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็เลยเลย
ต่อไปเรามาเรียนในเรื่องของประเภทของขยะกันนะคะ ถังขยะมีทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันนะคะ แต่ละประเภทนะคะก็จะมีถังขยะเฉพาะของตัวเองเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีสีอะไรบ้างเอ่ย โอ้โห มีทั้งสีเหลือง สีฟ้า สีเขียว และสีแดง แล้วถังขยะแต่ละประเภทแต่ละสีนะคะ ก็จะเอาไว้ใส่ขยะอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สีแรกก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือสีเขียว ถังขยะสีเขียวนะคะ จะไว้ใส่ขยะจำพวกเศษอาหารหรือว่าผักผลไม้ที่เน่าเสียแล้วนะคะ ที่สามารถย่อยสลายได้อย่างรวดเร็ว และใช้เวลาไม่นาน แล้วเราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ ก็คือเราจะนำไปหมักเป็นปุ๋ยชีวภาพค่ะ สามารถนำไปใส่ต้นไม้ ใส่พืชผักสวนครัวก็ได้นะคะ
ป้ายนะคะ เป็นขยะประเภทที่ 2 ก็คือ ขยะทั่วไปมีถังสี ใช่แล้วสีฟ้านะคะ หรือว่าสีน้ำเงินนั่นเอง ถังขยะสีฟ้าหรือว่าขยะทั่วไปนี้นะคะ ก็จะนำขยะประเภทนะคะ เปลือกขนมซองขนมที่เด็กๆชอบทานนะคะ กล่องโฟม แก้วน้ำพลาสติก หรือจะเป็นฝาขวดน้ำนะคะ ซึ่งขยะประเภทนี้นะคะ จะใช้เวลาย่อยสลายเนี่ยนานมากเลยนะคะ แต่ก็มีบางอย่างนะคะที่สามารถนำไปผ่านเทคโนโลยีผลิตออกมาใหม่นะคะ แล้วก็กลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ต่อไปเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ ขยะรีไซเคิลมีถังขยะสี เหลืองถูกต้องแล้วค่ะ ก็จะไว้ใส่ขยะประเภทรังกระดาษ หรือว่าจะเป็นพวกกระป๋องกระป๋องนม กระป๋องน้ำขวดน้ำขวดพลาสติก โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วขยะเหล่านี้นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ สามารถนำไปรีไซเคิลได้ค่ะ การรีไซเคิลนะคะก็คือการเอาขยะเหล่านี้นะคะ ไปเข้ากระบวนการเพื่อที่จะแปรรูปออกมา กลายเป็นอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นกล่องนม ก็สามารถนำไปทำหลังคาได้ หรือว่าถุงพลาสติกนะคะ ก็สามารถทำเป็นบล็อกปูพื้น ที่เป็นก้อนอิฐได้ หลอดนะคะ หลอดเครื่องดื่มก็สามารถนำไปทำเป็นหมอนก็ได้นะคะ หรือว่ารองเท้าที่เด็กๆเอาไปทิ้ง ก็สามารถนำไปแปรรูปกลายเป็นรองเท้าแตะได้ค่ะ สามารถนะคะนำเอาขวดน้ำไปทำเป็นจีวรพระได้ โอ้โห มากมายหลายอย่างเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ประเภทสุดท้าย ขยะอันตราย มีสีแดงนะคะ แถมยังมีรูปหัวกะโหลกมาด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือถ่านไฟฉายถ่านนาฬิกาต่างๆนะคะ หลอดไฟที่เสียแล้ว เข็มฉีดยา กรรไกร มีดคัตเตอร์ ใบมีดต่างๆ หรือว่าจะเป็นไฟแช็ก ขยะเหล่านี้นะคะ จะต้องแยกให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าจะเกิดอันตรายได้ค่ะ ต่อไปเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มจากถังขยะสีแรกก็คือสีเขียวนะคะ เป็นถังขยะอะไรคะ ขยะเปียกเก่งมากเลยค่ะ ถังต่อไปนะคะ ก็คือถังขยะสีน้ำเงินหรือสีฟ้า เรียกว่าขยะทั่วไปนะคะ ถังขยะสีต่อไป สีเหลือง เรียกว่าถังขยะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ถังขยะรีไซเคิล และถังขยะสีสุดท้ายที่มีรูปหัวกะโหลก เราเรียกว่าถังขยะอะไรคะ ถังขยะอันตรายค่ะ เรารู้แบบนี้แล้วเด็กๆก็อย่าลืม แยกขยะแต่ละประเภทให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้คนที่มาเก็บขยะจากบ้านเราไป ไม่เกิดอันตรายค่ะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆ ระบายสีรูปภาพ เด็กเก็บกวาดขยะให้สวยงามค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูป แล้วส่งมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ